นี่คือหน้าคนไทย ต้องโดนกับปัจจัยที่ทำให้หน้าพังทั้งวัน
แยกหน้านะพี่ มาเร็วหน่อย เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปทำมาใหม่ มันใช่อย่างที่ผมบอกไหมเนี่ย
วันนี้มีทั้งฝุ่น มีทั้งฝน
และยังมีปัจจัยอื่นอีกเพียบ หน้าพังแล้ว
เพิ่งจะบ่ายเองอ่ะ
หยง พี่เข้าใจ
แม่ไม่โดนเหมือนหนูแม่ก็พูดได้ดิ
ฉันก็โดน
ลุย
แต่ฉันรอด เพราะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล
ด้วยสูตรเฉพาะของคนไทย
바로바기 모닝 마스크
มาร์กหน้าตอนเช้าก่อนทา
ใครเขาจะมีเวลา
จะไปยากอะไรล่ะมาร์กหน้าตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดด
มอร์นิ่งมาส
มาร์กหน้าตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดด
ซึมไวใน สิบห้า วินาที ไม่ต้องล้างออก พร้อมด้วย Double Trapping ที่ช่วยคงประสิทธิภาพของสารสกัด และแตกตัวบนผิวหน้า เพื่อฟื้นบำรุงผิวให้กระจ่างใส ยาวนานตลอดทั้งวัน สิบห้า วิทุกเช้าปังมากแม่ สวยยาวทั้งวัน มอร์นิ่งมาสก์คุณหมอ ใหม่ สูตรกระจ่างใสจากบาโนบากิ
สูตรสิวก็มีไปหาซื้อที่เซเว่น
BanobaGI.